พี่น้องครับ ได้มี ส.ส. ท่านหนึ่งนะครับ เพิ่นออกมาโพสต์ในช่องของเพิ่นนั่นเถาะ เพิ่นบอกว่าการที่เอกชนเอาเสื้อเกราะไปแจกทหาร และทหารทำเรื่องร้องขอเสื้อเกราะนำเอกชนนี้ ถือว่าเป็นการนะครับละเมิด พ.ร.บ.คุ้มครองยุทธภัณฑ์ พ.ศ. 2530 มาตรา 18 มีโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปี ปรับ 50,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และนะครับตอนนี้นะครับทั้งผู้ให้และก็ผู้ร้องขอผู้รับนี่นะครับ ตอนนี้นี่ได้กระทำความผิดไปแล้วว่าซั่นละว่า เอาละนะครับ พ่อใหญ่วาสิยกเรื่องกฎหมายนี่เว้าไว้ซะก่อน สิเล่านิทานสู่ฟังซะก่อน พ่อใหญ่วามีนิทานสนุกสนุกจะเล่าสู่ฟัง กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้เอง พ่อใหญ่วาก็ได้ย่างไปนำตะคอง เสร็จแล้วก็ไปเห็นผู้สาวคนหนึ่งขาวจูนพูนอยู่กำลังจมน้ำ งามเลย ผมยาวขาวสลวยใส่ชุดบางเลยวันเถาะนะครับ ด้วยความที่พ่อใหญ่วานั้นเป็นพลเมืองดีมากเลย พ่อใหญ่วานั้นไม่คิดชีวิตไม่ห่วงชีวิตตัวเองเลย ก็เลยโตนน้ำลงไปอุ้มสาวคนนั้นขึ้นมา พออุ้มมาแล้วพ่อใหญ่วาก็ค่อยๆปลงลงอย่างบรรจง มองผู้สาวคนนั้นด้วยความลิโตน พินิจพิจารณาดีๆ แล้วก็คิดในใจว่า ป๊าด ขาวแม่นแท้วะ แต่เนื่องจากพ่อใหญ่วาเป็นคนดี พ่อใหญ่วาไม่ได้เคยคิดอะไรที่นอกเหนือจากนั้นเลย พ่อใหญ่วาเป็นห่วงแต่ชีวิตเธอ กลัวเธอนั้นจะไม่ไหว เพราะว่าเธอจมน้ำโดนเติบ และเธอสำลักน้ำเข้าปอด พ่อใหญ่วาต้องช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน พอคิดได้อย่างนั้น พ่อใหญ่วาก็เลยช้อนอุ้มเธอขึ้นมาพาดบ่า เสร็จแล้วพ่อใหญ่วาก็เต้นยอกยอกยอก น้ำก็ไหลออกจากปากของเธอ จนได้ยินเสียงปอดเธอทำงาน พ่อใหญ่วาก็ค่อยๆปลงเธอลงด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากเป็นห่วงกลัวเธอจะเจ็บ เสร็จแล้วสิ่งต่อไปที่พ่อใหญ่วาจะทำนั่นก็คือพ่อใหญ่วานั้นจะต้องปั๊มหัวใจของเธอ พ่อใหญ่วาก็ไม่ได้ลังเลเลยที่จะปั๊มหัวใจเธอ เพราะพ่อใหญ่วานั้นเป็นคนดีมาก ไม่ได้คิดอะไรเลย รีบปั๊มหัวใจของเธออย่างเร่งด่วน หลังจากที่ปั๊มหัวใจแล้ว สิ่งต่อมาที่จะต้องทำนั่นก็คือการผายปอดโดยการ mouth to mouth พ่อใหญ่วาก็ตั้งอกตั้งใจทำอย่างเต็มที่ด้วยจิตสาธารณะ ด้วยจิตของคนที่เป็นห่วงคนอื่นอย่างจริงใจ โดยที่พ่อใหญ่วานั้นไม่ได้คิดนอกคิดในอะไรทั้งสิ้น เจงๆ เสร็จแล้วพ่อใหญ่วาก็ทำอยู่อย่างนั้น คนไทยมุงก็ยืนอยู่เซยไม่มาช่วยหาอะไรเลยนะ ยืนดูเหมือนเป่าสากนี่แหละ ไม่ปากไม่ติงอะไรเลย ยืนเบิ่งพ่อใหญ่วาก็ปั๊มหัวใจจนเหนื่อย จนในที่สุดผู้สาวคนนั้นก็ตื่นขึ้นมา ปลอดภัยแล้วก็ขอบคุณพ่อใหญ่วา ขอบคุณมากค่ะป๋าวาว่าซั่น เสร็จแล้วนะครับผู้สาวคนนั้นเขาก็ปลื้มปิตินะก็เราเป็นคนช่วยชีวิตเขาเขาก็รักเราเขาก็ นะครับเห็นในความดีของเราที่เราไปช่วยเขาในวันที่เขาเดือดร้อนเหตุการณ์ฉุกเฉินเขาผ่านมาได้เพราะเราเพราะพ่อใหญ่วา แต่ไอ้ซุมไทยมุงเจ้ากรรมเนี่ยมันมีบักอันหนึ่งมาชี้หน้าด่าพ่อใหญ่วาพ่อใหญ่วาเจ้านี่ทำผิดกฎหมายนะเอ้ากูผิดกฎหมายข้อใดล่ะบัดนี้ ผิดแล้วเจ้าไปละเมิดเขาเจ้าไป เขาเรียกว่าอะไรล่ะนะครับเจ้าไปล่วงละเมิดเขา กูล่วงละเมิดตอนใดบักอันนี้ไหมก็เจ้าไปจับหน้าเอิกเขา เอา กูบ่จับหน้าเอิกกูก็สามารถสิปั๊มหัวใจได้ที่เนี่ย นอกเหนือจากนั้นเจ้ายังไปเมาทูเมาเขาอีกข่อยเห็นกับตาเลยเอาบักอันนี้แม่กูบ่เมาทูเมากูสิผายปอดได้ติ บ่รู้ละเจ้าบ่ต้องมาอ้างเลย บ่ต้องมาอ้างสถานการณ์เลยเจ้าสิมาขออ้างแบบนี้มาเฮ็ดผิดกฎหมายบ่ได้ เจ้านี่ได้กระทำความผิดเจ้าสำเร็จไปแล้วว่าซั่น นอกเหนือจากนั้น กลุ่มคนตรงนั้นเขาเคยเห็นประวัติพ่อใหญ่วาเคยเห็นประวัติเสียพ่อใหญ่วาพ่อใหญ่วานั้นเคยทำสิ่งไม่ดีมาหลายอันหลายอย่าง เขาก็เอามาพูดว่าพ่อใหญ่วานั้นเคยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ในอดีต เคยหลอยขายหวย ขายเลขขายเบอร์ แล้วก็รู้จักผู้มีอิทธิพลที่เสื่อมเสีย เสร็จแล้วเขาก็เลยมาหาเอามารวมกันตรงนี้ว่าพ่อใหญ่วาเคยทำสิ่งนั้นแล้วสถานการณ์ตรงนี้ พ่อใหญ่วาบริสุทธิ์ใจหรือเปล่าเขาตั้งคำถามมาซึ่งถามว่าเขาตั้งคำถามได้ไหมตั้งได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่พ่อใหญ่วานั้นไม่ได้คิดอะไรจริงๆเพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดพยานมันก็เห็นอยู่ว่าแม่หญิงคนนั้นฟื้นขึ้นมา แต่ถึงจะคิดพ่อใหญ่วาก็ไม่ได้กระทำอะไรที่นอกเหนือจากนั้นใช่ไหม ว่าก็แค่ผายปอดแล้วก็ปั๊มหัวใจมันบ่ล่ะ ถ้าเกิดทำนอกเหนือกว่านั้นก็ค่อยว่ากัน นะครับ อ่ะหลังจากเหตุการณ์ที่เล่ามาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ก็ จะมาอ่านสู่ฟังนะคราวนี้ว่าสสท่านนี้เขาโพสต์อะไรไปมั่งนะครับจะมาเล่าสู่ฟังโดยละเอียด เขาโพสต์บอกว่า ประเด็นที่กำลังถกเถียงกันอยู่ว่าซื้อเสื้อเกราะล็อกสเปคหรือไม่ เห็นถกกันอยู่แค่ตรงนั้นแต่ทราบหรือไม่ว่าเสื้อเกราะถ้ามันกันกระสุนได้ ไม่ว่าจะเป็นกระสุนชนิดใดก็ตามศาลเคยพิพากษาแล้วว่ามันคือยุทธภัณฑ์ไม่ว่าคุณจะซื้อแถวคลองหลอดหรือซื้อตามแอป แล้วมีแผ่นพลาสติกหรือเหล็กบางๆไว้เล่นบีบีกันหากกันกระสุนชนิดใดชนิดได้ถือว่าเป็นยุทธภัณฑ์ ดังนั้นคนที่ ซื้อหรือจัดหาที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ได้กระทำผิดกฎหมายไปแล้ว ทั้งคนและหน่วยงานที่ขอสนับสนุนกันเองด้วย คือคนที่ซื้อมาให้กับผิดแล้วหน่วยงานที่ขอกับผิด เรื่องนี้การที่บุคคลหรือกลุ่มเอกชนจัดหาซื้อเสื้อเกราะให้กองทัพหรือตำรวจแม้จะมีเจตนาดีแต่เป็นการกระทำ ที่อยู่ในข่ายความผิดตามพรบคุ้มครองยุทธภัณฑ์พ.ศ. 2530 มาตรา 18 โทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ขณะเดียวกันหน่วยงานของรัฐที่รับยุทธภัณฑ์จากเอกชนโดยไม่มีการตรวจสอบหรืออนุญาตตามระเบียบย่อมสะท้อนความบกพร่อง นะครับย่อมสะท้อนความบกพร่อง นะครับ ในระบบบริหารและอาจเข้าข่ายละเว้นปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายความมั่นคงของชาติไม่ควรจะถูกทำให้กลายเป็นกิจกรรมบริจาคยุทธภัณฑ์โดยบุคคลภายนอกรัฐเองนะครับมีระบบจัดหาให้เพียงพอมีการ ตรวจรับ และอนุมัติโปร่งใสเพื่อความปลอดภัยและความถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อันนี้ก็เห็นด้วยนะครับ เรื่องที่ว่า รัฐเองนะครับก็ต้องมีงบที่มันเพียงพอและต้องถูกต้องตามกฎหมายอันนั้นก็คือใช่แต่ นะครับประเด็นที่คุณพูดมาทั้งหมดคุณต้องไปเล่นตัวใหญ่เขาได้ นะครับตอนนี้ผมขอที่ผมออกมาพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าผมว่าคุณไม่ดีนะแต่ว่าตอนนี้คุณกำลังเปิดแผลผิด แผลนี้คุณเปิดแผลนี้มันไม่ใช่แผลนี้คุณเปิดแผลนี้มันไม่ค่อยตรงประเด็นก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็คือเจตนาของเขาต้องการที่จะช่วย นะครับเพราะฉะนั้นแผลนี้ถามว่าต่อให้เป็นคนคนเดียวกันที่คุณกำลังสงสัยว่าเขากำลังทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับแต่แผลนี้คุณเปิดเมื่อไหร่นะครับคนที่จะถูกกระแสตีกลับก็คือตัวคุณเอง นะครับอย่างน้อยๆแล้วผมก็หนึ่งคนละนะครับที่เป็นหนึ่งคนที่บริจาคถึงแม้จะหลักร้อยผมก็บริจาคไป 2-3 ครั้งไม่ว่าจะเป็นของทางคุณบุ๋มเองผมก็ให้ของคุณกันผมก็ให้แล้วก็มีการส่งน้ำส่งอะไรนะครับฝากไปกับหน่วยงานที่เขาหาณตอนนั้น นะครับแล้วก็หลายๆทั่วประเทศเลยนะครับเขาบริจาคข้าวสารอาหารแห้งเป็นน้ำเป็นอะไรเสื้อผ้าอะไรเขาให้หมดนะครับหรือแม้กระทั่งเงินทอง คือทุกคนช่วยกันเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์วิกฤตก็เหมือนกับที่พ่อใหญ่วากำลังเห็นคนจมน้ำเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยคุณจะยกกฎหมายข้อหาล่วงละเมิดทางเพศมามันไม่ได้สถานการณ์มันคนละสถานการณ์กัน นะครับคุณจะตรวจสอบความโปร่งใสผู้หลักผู้ใหญ่คุณว่ากันไป นะครับคุณว่ากันไปเลยนะครับว่าคุณก็ตั้งคำถามสิว่าทำไมเด็กๆน้องนุ่งทหารแนวหน้าเขาถึงได้ไม่พอคุณก็ตั้งคำถามไปตรวจสอบขึ้นไปเบื้องบนคนที่อยู่ข้างบนเขา นะครับไม่ใช่ว่า อย่างสมมติว่าอย่างผู้กองอย่างเงี้ย นะครับ หรือใครก็ตามแต่ที่เป็นคุมหน่วยอยู่นะครับในหน่วยย่อยเนี่ยนะครับเขาไม่มีสิทธิ์ที่ไปจับงบประมาณตรงนั้นเขาไม่รู้หรอกเขารู้แต่ว่าน้องๆเขา ที่อยู่ในความดูแลของเขาเนี่ยเขาต้องการให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขานี่รอดเขากินอยู่ด้วยกันเขารบด้วยกันเขารักกันนะครับเขาไม่ได้สนใจหรอกว่ามาตรา 18 หรืออะไรยังไงหรือบางทีเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเล่นผิดประเด็นนะครับ เพราะว่าเวลาเล่นผิดประเด็นนี่มันทำให้ กระแสโซเชียลเนี่ยนะครับ คนเขาดูอยู่คนที่มีจิตใจเป็นธรรมเป็นกลางเนี่ยมันจะมีมากกว่าที่อยู่ฝั่งเดียวกับคุณ หรืออยู่ฝั่งตรงข้ามกับคุณ ตอนนี้มันจะมีอยู่2ฝั่ง3ฝั่ง แต่พลังเงียบตรงกลางเนี่ยนะครับมันเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรเราต้องตั้งอยู่ในพื้นฐานของความเป็นธรรม แล้วก็ อยู่ในความเป็นจริงนะครับ อย่า ไปตรงมาก อย่างกรณีที่คุณบอกว่าเนี่ยมาตรา 18 โอเค ในสถานการณ์ปกตินี่นะครับ ผมถามหน่อยสถานการณ์ปกตินี่ ถ้าใครไปจัดซื้อหรือจัดหาเนี่ยมันผิดอยู่แล้ว มันจะซื้อไปหาสแต็กอย่างสถานการณ์ปกติคุณจะซื้อไปทำอะไรกัน หรือกรณีที่คุณไปจ่ายตลาดหรืออะไรคุณจะพกไปทำไม ยุทธภัณฑ์ คุณจะมีไว้ครอบครองทำไมไม่ทราบ เพราะฉะนั้นเจตนาของกฎหมายเขาก็เจตนาที่จะ คัดคนชั่ว คัดโจร คัดมิตร คนเลวออกจากคนดีนะครับ ถ้าเป็นคนปกติมีเสื้อเกราะนะครับ หรือมีอาวุธนี่เขาก็ต้องอนุมานไว้ก่อนว่าคนคนนี้เป็นคนไม่ดี ไม่งั้นเขาจะพกเสื้อเกราะพกอาวุธไปทำไม ถูกไหมครับ อย่างตาสีตาสานี่ไปไล่ไปนาเนี่ยเขาใส่เสื้อเกราะไปไหมล่ะเขาก็ไม่ไป เพราะฉะนั้นเขาเอาไว้แยกคนนะครับ แต่กรณีอย่างนี้เนี่ย เราก็เห็นกันอยู่ว่าน้องๆลูกหลานเราไปใส่ไปสู้รบกับอริราชศัตรูเรานะครับ เอาชีวิตรอดกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องแยกประเด็นให้ออก เพราะฉะนั้นกระแสเรื่องนี้ผมว่าอย่าไปเล่นเลยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเวลาคุณเล่นเนี่ยมันไปกระทบทหารชั้นผู้น้อยเขา มันไม่ไปกระทบชั้นผู้ใหญ่มาตรา 18 เนี่ย มันไม่ได้ไปกระทบตัวที่มันโกงตัวมันกินเลย นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ตรวจสอบไปเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณนะครับ อย่างกรณีผู้บริจาคเนี่ยนะครับ ก็คือ คุณมีอะไรที่มัน คุณมองว่าไม่โปร่งใสคุณก็ไปตรวจสอบแผนนั้น แต่การจัดหาการให้ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าราคามันโปร่งใสยุติธรรมมันไม่มีการกินนอกกินในไม่มีการโกงนะครับ มาตรา 18 นี้ควรจะปล่อยผ่านไป ไม่สมควรที่จะพูดถึงมันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็หวังเหลือเกินนะครับว่านะครับ เราจะดูแลกันด้วยเหตุและผลนะครับอย่า คือพอเห็นเขาเซแล้วก็อย่าไป พอเห็นได้โอกาสก็อย่าไป จิกเสียจนทุกมุมเพราะว่าบางมุมนี่มันมุมถูกต้องเราต้องยกไว้ก่อน มุมไหนที่มันผิดจริงเราก็ค่อยเอามาเล่น นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราไปเล่นมั่วซั่วนะครับ คนที่จะสูญเสียแล้วก็เวลากระแสตีกลับมาตัวฝั่งของเราเองตัวฝั่งของตัวพวกคุณเองนั่นแหละจะเดือดร้อนนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ นะครับหวังเหลือเกินนะครับว่าจะเกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็ทำให้เข้าใจสถานการณ์มากยิ่งขึ้นนะครับณตอนนี้เนี่ยนะครับ บ้านเมืองเรามันเป็นฝักเป็นฝ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเป็นกลางให้มากที่สุดนะครับ ต้องให้โอกาสทั้ง ตัวคนที่เขาบริจาคเองนะครับ ตัวที่ผู้ใต้บังคับบัญชาเองหรือนะครับ ตัวผู้บังคับบัญชาตัวใหญ่ตัวที่บริหารเงินหรือตัวที่เขาตรวจสอบ ทุกคนกำลังทำหน้าที่ของตัวเอง คนที่ตรวจสอบก็กำลังตรวจสอบนะครับ ความโปร่งใสเงินทองของพวกเรานะครับ ส่วนตัวใหญ่ถ้าตัวเองบริสุทธิ์จริงเนี่ยตัวเองก็ต้องหาหลักฐานนะครับ มาชี้แจงให้เห็นให้เป็นประจักษ์โปร่งใสนะครับ ส่วนฝั่งผู้บริจาคเองก็ต้องนำหลักฐานมาว่านำเงินบริจาคไปใช้อะไรยังไงนะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็หวังเหลือเกินนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีนะครับ อย่างสงบสันตินะครับ ถึงแม้ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนมันจะปกติแล้วนะครับ แต่สถานการณ์ภายในก็ยังไม่ปกติอยู่ดี เราก็จับตามองกันต่อ เอาสำหรับพี่น้องนะครับ ค้านเว้าละ